ปีใหม่ปีนี้ นะอาตมาก็ ย่างเข้าเขต มันแปดสิบเก้าอายุแปดสิบเก้าเข้าไปในพศหกหกอาตมาเกิดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดลบหกหก
สองสี่เจ็ด
ก็เหลือแปดเก้า นะขึ้นเลขหกนี่มันก็แปดเก้าเพราะถ้ามัน เลขหกเจ็ดมันก็เต็มศูนย์ ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อ่า
นี่หกหก
เต็มศูนย์เอา เจ็ดเจ็ดไปลบ
หกหก
หกหกเอ้ยหกเจ็ด มันก็เหลือ เท่าไหร่ เอา เจ็ดเจ็ดไปลบหกเจ็ดเหลือเท่าไหร่ นะ เก้าสิบใช่ไหมก็เหลือเก้าสิบก็เป็นเก้าสิบอายุก็เก้าสิบ เขาก็นับตัวเลขแต่ที่จริงอาตมามันเกิดมิถุนายน มันหกเดือนพอดีกลางปี นะ มันพอดีกลางปี นะการเกิดกลางปีการเกิดปลายปีหรือต้นปี ก็ เป็นเรื่องอจินไตยชนิดหนึ่งเหมือนกัน พระพุทธเจ้านั้นเกิดต้นเลย สิบห้าอาตมาเกิด
ห้า
เดือนเจ็ด แปดค่ำ มันก็กลางมาเกิดเจ็ดแปดค่ำมันก็กลาง ของพระพุทธเจ้าสิบห้ามันเต็มเลย อย่างนี้ก็เป็นอจินไตยเป็นเรื่องจริง นะ วันนี้วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกขึ้นสิบค่ำเดือนสองหรือเดือนยี่
มีขาน
ปีขาน นะ เด็กหญิงปุณ ก็เกิดวันที่สามสิบเอ็ด นะ วันนี้ก็ครบโอ้ยวันนี้ถ้วนเลยครบเมื่อวานนี้แล้วสามสิบเอ็ดวันนี้วันที่หนึ่ง เด็กหญิงปุณก็อายุสองปีถ้วนเลย นะทำ มาใส่กระดาษมาบนิวมาอย่างดีเลย สวัสดีปีใหม่นะสองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยบิดาเขาทำมา เขามีบิดาเป็นช่างพวกนี้สื่อเขาก็ทำมานะ คุณปุ๊ก นะบิดาเขา ส่วนแม่เขาคุณรุน ปุ๊กรุนเขาก็เลยชื่อว่าปุณ นะถ้าอีกคนลูกขึ้นมาก็คงชื่อรุก นะปุณรุกปุ๊กรุน สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก น้องปุณ เด็กหญิงรวงทองแพงเจนชัย กราบขอบพระคุณในความรักความเมตตาที่หลวงปู่มอบให้น้องปุณ ตั้งแต่อยู่ในท้อง จนโตมาสองขวบนาวันที่สามสิบเอ็ด เดือนสิบสองพศหกสิบห้า ขอให้หลวงปู่มีความมีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดูน้องปุณเติบใหญ่ในสังคม สาธารณโภคีจวบจนได้สั่งสมบารมีติดตามหลวงปู่ไปทุกภพทุกชาติค่ะ นะปุณเอ้ยพยายามนะโตขึ้นมาอ่านหนังสือนี้ให้มันให้ออก บิดาเราเขียนไว้ <laughs> หรือว่าแม่ก็ไม่รู้มารดาก็ไม่รู้เขียนเนี่ยหรือบิดาก็ไม่รู้ละ ไม่บอกมานะ คือเด็กๆที่ใกล้ชิดพวกเราก็ อย่างนี้แหละก็เป็นที่น่าเอ็นดูก็โอภาปราศัยเชื่อมโยงเกี่ยวข้อง ผู้ที่อยู่ห่างก็ห่าง ก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิด ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดก็มีสิ่งเหล่านี้เกิดเป็นเป็นเรื่องธรรมชาติของกรรมกิริยา นะเพราะงั้นการอยู่ชิดอยู่ใกล้ มันยิ่งกว่าการสัมผัสและก็ซึมซับ ยิ่งกว่าแอบสอบมัน ออสโมซิสที่ลึกมาก มันจะซึมซับไหลเข้าไปลึกมาก โอ้โหใส่เนี่ยนะเด็กหญิงปุณ ใส่ชุดขาว พ่อแม่สรรซื้อมาให้ เสื้อขนเฟอร์เลยเนี่ย โอ้เอาเถอะขุนกันเข้าไปประคบประงมกันเข้าไปเถอะ ให้มันอดอดอยากอยากให้มันยากเย็นเย็นบ้างดี ระวังเถอะ <laughs> เดี๋ยวสปอยกันยุ่งนะ <laughs> อ้าว ทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องบ้าง เรื่องที่อาตมาติ๊กติ๊กเอาไว้ นะโนติสไว้ว่า จะพูดวันนี้เป็น เป็นประเด็นอะไรสำคัญ ประเด็นที่คิดว่า อยากจะพูดวันนี้เนี่ย คือเรื่องจุดจบ หรือจุดที่สุดของความลงตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประชาธิปไตยก็ดี เรื่องเศรษฐกิจก็ดี หรือเรื่องของสังคมมนุษยชาติก็ดี มันมีที่จบ มันมีที่ลงตัวของมัน แต่คนนี่เข้าใจไม่ค่อยได้ เข้าใจยากมันวน วนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้จักจบ ได้หน้าลืมหลังได้ล้ำลืมหน้าแต่ต้นลืมปลายได้ปลายลืมต้น เป็นเช่นนั้น มันเลยตัด ตัดเขต ตัดจุดจบ ที่เป็นเป็นความจริงไม่ได้ ไอ้ที่มันอยากจบโดยที่ไม่มีปัญญา มันก็ไปตัดจบโดยที่มันไม่จบจริงอีก เยอะเหมือนกันพวกสายหลับตาพวกอยากจะ บรรลุอยากจะบรรลุแล้วก็เลย จบเอาไปดื้อๆโดยมีวิธีหลับตาหยุดคิดหยุดคิดหยุดคิดได้นานหน่อยจบแล้ววะเราบรรลุอรหันต์แล้ววะหลอกคนอีกเต็มไปหมด สายหลับตาไม่ได้มีปฏิภาณปัญญาไม่ได้มีสัมผัสความจริงตามความเป็นจริงไม่ได้มีโลกวิทูอะไรเลย มีแต่โลกวิทู ไม่รู้โลกอะไร โลกวิทูในภาษาไทยนะ ทู่นี่ มันทู่มันทื่อมันโง่มันทึบ ไม่รู้แต่เดาเอา ไปได้อสัญญีสัตว์ ดับสัญญาของตนเองเป็นอสัญญีสัตว์ในสัตวาสเก้า นึกว่าจบอันนี้ก็น่าสงสาร พวกหลับตานี่จะจบที่อสัญญีสัตว์ทั้งนั้น ส่วน อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะ แล้วยังแถมมีอกินจัญญายตนะและเว เนวสัญญานาสัญญายตนะอีก เกทั้งหมดสี่อันเนี่ย ที่เป็นอรูปฌานเนี่ย อรูปฌานเก เพราะอสัญญีสัตว์มันก็ มิจฉาทิฏฐิแล้วเพราะฉะนั้นดันทุลังไปอีกสี่ อรูปฌานนี้ ซึ่งสอนกัน พวกสายหลับตา มีอรูปฌานสี่เก เพราะของศาสนาพุทธจริงนั้น พอจบ
รูปฌาน
ที่ฌานที่สี่ อสัญญีสัตว์ไม่มี เหลืออรูปฌานก็มีสาม อรูปฌานก็คือจะรู้จัก วิญญาณ รู้จักอากาศ อากาสาวิญญาณัญจาและรู้ที่จบ อากินจัญญายตนะว่ามันจบแล้วมันหมดกิเลสแล้วมี วิญญาณทิฏฐิเจ็ดเท่านั้นเอง มีเจ็ดเท่านั้นไม่มีเนวสัญญานาสัญญาเด็ดขาดเลย เนวสัญญาแปลว่าจะรู้ไม่ใช่จะไม่รู้ก็ไม่ใช่ก็มันยังไม่จบวิจิกิจฉา สัตว์ที่มีวิจิกิจฉา แต่วิญญาณทิฏฐิเจ็ดหมดวิจิกิจฉาไม่มี ชัดเจนจบที่ตรงหมดอกินจัญญานิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็ไม่มีหมดแล้วมันก็จบไปที เพราะมันรู้ชัดมันมีปัญญาญาณที่ครบบริบูรณ์ นะ นี่เป็นจุดสำคัญของชาวพุทธที่จะต้องรู้ความจริงพวกนี้แล้วจบได้จบเป็นจบยังสมาธิฐิจบยัง จบด้วยวิญญาณทิฏฐิเจ็ดด้วย มีสัญญากำหนดรู้กาย องค์ประชุมทั้งหมด กายนี่คือองค์ประชุม ของจิตเจตสิกต่างๆโดยเฉพาะอ่านเวทนา ในเวทนาและ สรุปจิตในจิต โดยมีกายมีธรรมะมาช่วยกายเวทนาจิต เนี่ยก็รู้จิตเจตสิกเจเจโตปริยานสิบหก ครบ กระบวนการของเจโตปริยานสิบหก ก็รู้หมดเลยว่ากิเลสเราค่อยๆเป็นไปตามขั้นตอนราคะโทสะโมหะ แล้วก็ทีละคู่ทีละคู่ สังกิตังจิตตังวิกิตังจิตตังมากตะอมากตะไปเรื่อยๆจนสอุตระอนุตตระหมดสอุตระอนุตตระแล้วก็ มี สมาหิเป็นสมาหิตังหรืออสมาหิตังทบทวนอีกด้วยวิมุตติหรืออวิมุตติ จบเลยเจโตปริยาน ที่หก เป็นสัจจะ บริบูรณ์ถ้วนรอบไม่เหลือเศษเลย นี่เป็นสัจจะของพระพุทธเจ้า